ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valorant Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดอย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุดแอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นร้านค้าพเนจรอวกาศนั่นเอง เริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้า คูปองเท่านั้น มาพร้อมกับสกินสุดพิเศษมากมายเลยเนาะ กิจกรรมนี้นะครับจะการันตีสกินถาวรทุกๆการสุ่มเลยนะครับผม นี่นะครับพอเข้ามาที่เนี้ยที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยสำหรับสกินที่โชว์จะเป็นสกินไฮยาเตะมูนไลท์นั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้ในกระดานก็จะมีทั้งหมด สิบสอง สกินด้วยกันนะครับ จะการันตีสกินแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นทุกๆการสุ่มนะครับ สำหรับสกินที่ rare ในกระดานนี้ก็จะมีสกินอ่าอย่างเช่นสกินมูนไลท์ของไฮยาเตะนะครับ สกินทางด้านขวามือจะเป็นสกินมูนไลท์ของมอทอสนะครับ สกินข้างบนเป็นของซานิสแล้วก็สกินนี้เป็นสกินของไบค์นะครับผม เป็นสกินที่ค่อนข้าง rare พอสมควรเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผม ในการเล่นมันก็จะมี rate แต่ละครั้งนะครับประมาณนี้เลย ครั้งที่หนึ่งเริ่มต้น สิบเก้า คูปอง ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า คูปอง ครั้งที่สาม สี่สิบเก้า คูปอง ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งละ เก้าสิบเก้า คูปอง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่ สิบสอง อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนั่นเอง โอกาสที่เราสุ่มได้รับสกินก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็หากมีสกินที่ครอบครองแล้วเราจะได้รับเป็นยานอวกาศ ห้า ลำนะครับผม ปกติถ้าเกิดเรามีสกินแล้วแล้วเราได้รับซ้ำอย่างเงี้ย มันจะได้เพชรนะครับผม รอบนี้เป็นอวกาศนะครับผม สำหรับอวกาศเนี้ยเราก็เอามาแลกเป็นสกินหรือว่าเป็นกรอบโปรไฟล์ได้กดคำว่าร้านแลกเปลี่ยนนะครับ นี่มันก็จะมีเป็นแลกเป็นสกินแทนนะครับผม ก็ภารกิจสำรวจอวกาศเนาะ อย่างเช่นกรอบโปรไฟล์อย่างเงี้ยใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับผม ทุเล่นนะครับผม สกินนี้ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ เวเลส ซีเนียล ฟอเรนติโน ใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับผม มอทอส เจ็ดสิบ เหมือนกัน ฮายาเตะก็ เจ็ดสิบ เนาะ เอนโซก็ เจ็ดสิบ นะครับ สกินมูนไลท์ เจ็ดสิบ หมดเลย ส่วนดาซี่นะครับ แอนเนต โอเมน แล้วก็ดีแลกใช้อยู่ที่ ห้าสิบ นั่นเอง ก็ถ้าเกิดเราได้ skin ซ้ำมามันก็จะได้เป็นอันนี้นะครับผม อวกาศเนาะแทนนะครับ สำหรับอวกาศนะครับผมมันไม่ได้มีแค่กิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยมันจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมในการสุ่มเพื่อหาอวกาศเอามาแลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละ skin เนี่ยที่เราจะต้องใช้แลกเนี่ยมันค่อนข้างใช้เยอะนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยที่เราจะมาสุ่มเนี่ยมันไม่น่าจะพอนะครับที่จะเอาไปแลก skin ได้เนาะมันต้องมีกิจกรรมเสริมเข้ามาเพื่อจะได้รับเป็นอวกาศนะครับผมยานอวกาศเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมมา สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มทั้งหมดสามครั้งละกันเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะในการสุ่มสามครั้งเนี่ยเราจะได้ skin อะไรบ้างนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับผมมาครั้งที่หนึ่งนะครับจัดไปเลยสิบเก้าคูปองนะครับ โอ้โหได้เป็น skin ของฟอเรนติโนนะครับผมนึกว่าจะได้ skin ไฮยาเตะเนาะต่อไปครั้งที่สองนะครับยี่สิบเก้าคูปองมาลุ้นกันต่อ ได้เป็น skin ของวูคองนะครับ skin นี้ก็ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับผมต่อไปครั้งที่สามนะครับครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะสุ่มเนาะสี่สิบเก้าคูปอง จะได้ skin อะไร ได้เป็น skin ของทาชินั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าก็ได้มาทั้งหมดสาม skin นี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปรับ skin กันก่อนเลยละกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผมอยู่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนรับทั้งหมด ไม่มีเอ๊ะอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ในนี้นะครับผมมาเราก็เปิดใช้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็น skin ของวูคองนะครับผม สวยงาม skin นี้ ต่อไปนะครับ skin ของทาชินะครับผม นี่ skin นี้ก็ได้มานะครับ สวยงาม และ skin สุดท้ายนะครับผมเป็น skin ของฟลอเรนติโนผมไม่แน่ใจว่า skin นี้ผมมียังเนาะลองเปิดดู อ๋อมีแล้วนะครับผมได้เป็นยานอวกาศแทนเนาะห้าชิ้นนะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่นะครับสำหรับยานอวกาศแล้วก็มีเพิ่งมีแค่ห้าชิ้นนะครับผมมันต้องใช้ขั้นต่ำก็ห้าสิบชิ้นเลยเดี๋ยวมันจะต้องมีกิจกรรมเข้ามาใหม่แน่นอนผมคิดว่าเนาะมันจะต้องเข้ามาเสริมนะครับผมเพราะว่า มันต้องใช้แลกนะครับผมเดี๋ยวลองดูดิ อืม ก็ยังไม่มีนะครับผมก็จะเป็นวงแหวนปีศาจอันนี้คิดว่าไม่น่าจะได้เป็นยานอวกาศเนาะคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีกิจกรรมอื่นหรือว่าจะเป็นกล่องอะไรอย่างงี้มาให้สุ่มนะครับผมประมาณนี้ละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับร้านค้าพเนจรนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยและกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ